ครับบริษัทเราชื่อบริษัท Mac Development นะครับดูแลธุรกิจในเรื่องของการรับเหมาก่อสร้างนะครับ real estate ทุกระบบทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านใหม่การออกแบบการดีไซน์นะครับการเลือกพื้นที่ให้ลูกค้ารับ renovate นะครับ
แล้วบริษัทเปิดมากี่ปีแล้วครับ
มากกว่า 10 ปี เราทำงานกับบริษัทยักษ์ใหญ่เจ้าของธุรกิจหรือว่านักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดนครราชสีมาชื่อพ่อสนองนะซึ่งท่านมีประสบการณ์ในอสังหาริมทรัพย์มาร่วมๆ 40 ปี
แล้วยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ามีโครงการไหนบ้างที่เราร่วมด้วย
ที่เราเคยร่วมงานแล้วก็ทำงานให้กับพ่อสนองไม่ว่าจะเป็นโครงการของJJ Lake View Park นะครับโครงการที่ 2 โครงการชลดานะครับอยู่ที่ประโดกครับโครงการที่ 3 คือโยเฮาส์อยู่ที่หัวทะเลนะครับแล้วก็โยเฮาส์2อยู่ที่หนองกระทุ่ม ครับส่วนโครงการใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวใหม่แล้วก็กำลังทำใหม่อยู่เนี่ยทรัพย์อนันต์โครงการ 2 ที่ตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาที่เขาใหญ่นะครับนี่เป็นพูลวิลล่านะเป็นเมกะโปรเจกต์ที่มูลค่าร่วมๆนะเกือบพันล้านนะครับ ในส่วนของจังหวัดที่เราทำเนี่ยนะครับเราครอบคลุมทั้งหมดตอนนี้เนี่ยนะครับภาคอีสานคือนครชัยบุรี4จังหวัดก็คือโคราชชัยภูมิบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์ครับเราจะมีทีมทั้งสถาปนิกนะมีวิศวกรออกแบบไปดูพื้นที่วิศวกรนะครับสถาปนิกเนี่ยนะเยอะนะครับหลายทีมมากกว่า 30-40 ชุดเลยทำสร้างบ้านมามากกว่า 4,000 หลังนะครับ 4,000 ยูนิตเนี่ยฉะนั้นการันตีถึงคุณภาพและมาตรฐาน
สุดยอดมากเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณธนาเอกมากนะครับ
ครับผมครับยินดีครับ